โอเคครับทุกคนก็สวัสดีท่านผู้ชมที่เหลือนะครับอยู่กับผม HEDkhom เองนะครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับก็นะครับทุกคนนะครับวันนี้ผมก็มาจากเจ้า R32 นะครับผมก็จะมาแจกสูตรจูนอีกครั้งเนาะเพราะว่าผมเคยลงไปแล้วรอบนึงแต่ว่าอันนี้ผมจะมาแจกสูตรจูนเป็นสูตรจูนกล่องใหม่นะครับกล่องที่เขาปรับมาใหม่เนาะก็เดี๋ยวเราไปลองดูกันดีกว่าเป็นยังไงนะผมก็ก่อนจะไปฝากลืมกดไลค์ก็ subscribe ผมด้วยนะครับโอเคมุ้ยไปกันก็นะครับทุกคนครับขั้นแรกเดี๋ยวเราจะมาทดสอบวงเลี้ยวให้ดูเนาะว่าเป็นประมาณไหนเนาะดู นี่มา ถามว่าเข้าโค้งดีไหมล่ะครับคนดูก็ลองดูเอาต้องใช้วิจารณญาณของคนดูดูเอาเองเนาะว่ามัน เหมาะกับที่คนอยากได้หรือเปล่า นี่มาแล้วมาโชว์เทพซะแล้วไงเป็นโชว์เทพซะแล้วไง แต่สำหรับผมผมว่าเล่นในซองในซอยนี่โอเคมากนะ สบายจัดอะเลย จริงๆกล่องจูนเก่ารู้สึกผมจูนที่มันเลี้ยวดีกว่านี้อีกนะแต่ว่า กล่องจูนนี้ผมรู้สึกว่ามันอาจจะปรับ drop ลงหรือเปล่าไม่รู้นะ หรืออาจจะเป็นเพราะรถคันอื่นด้วยหรือเปล่าผมจับ <coughs> โอเค ผมจับมาหลายคันแน่นะทุกคนมันก็เลยแบบอาจจะยังไม่ชินมือเนาะ โอ้ยชน นี่มาเดี๋ยวดูโค้งนี้ให้เลย นิ่งกิ๊บอะเฟี้ยวเลยอะ เรียบร้อยนี่ไง นี่ไง เฮ้ยดีจัดเลยอ่ะ ความเร็วไม่ได้โอ้ยเฮ้ย หลุดโค้ง ไม่เป็นไรครับผมอยากโชว์เครื่องพอดีเลย แบบว่าจะได้รู้ไงครับว่าวางอะไรไว้ ก็ RB26 อะครับน้องๆแค่นั้นแหละ <laughs> ดีมากกูขับรถก็เลิกขับรถกวนตีนแล้วตอนเนี้ย สะบัดเนิน ไป ลองดูเนาะเนี่ยวงเลี้ยวเราประมาณนี้แหละอาจจะมีชนบ้างนะครับพอดีว่าผมขับรถยังไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่เนาะ อาจเจอคนเก่งอาจจะมาขับแล้วดีกว่าก็ได้นะนี่รถพังให้ดูด้วยเนี่ยรถพังให้ดูเลยดู มา ไปซ่อมเถอะไอ้เหี้ยไม่ไหวแล้วไปคนดูไปลุยกันต่อ ก็ยึดเกาะก็ดีนะดูดิโอ้โห ผู้ชนซ้าผู้ซ่อมมาเมื่อกี้ชนไปซ้า เลี้ยวดีจัดหนึบจัดอะชอบเลยอะเฟี้ยวเลยอะ โหดูดิ โอ้ยเฮ้ยไม่หลุด เฮ้ย ไม่หลุดเฟี้ยวกะกะมาเฟี้ยวแล้วไงเมื่อกี้ไง ชนไอ้เหี้ย แม่งพังไปแค่นั้นแหละ <laughs> ก็นะครับทุกคนคงเลี้ยวประมาณนี้แหละ มันทดลองให้มาดูประมาณนี้แหละสำหรับผมนะผมคิดว่ามันดีนะ มันต้องใช้ความชำนาญในการขับรถอ่ะเพราะว่าจริงๆแล้วไอ้การที่มันชนอะไรมันไม่ได้เป็นที่รถนะมันเป็นที่คนนะส่วนมากอ่ะ อาจจะเป็นที่คนประมาณ 60% ลด 40% แหละต้องพูดอย่างนี้ดีกว่าสมมติถ้าบางคนมันขับเป็นจริงๆใช่ไหมทุกคนมารู้ลายจริงๆอ่ะมันจะขับมามันก็จะไม่ชนหรอกก็นะครับเดี๋ยวเรามาลองความเร็วสูงสุดของเจ้า R32 กันดีกว่านะครับว่าเป็นประมาณไหนเราไปดูดีกว่าครับไป มา เริ่มและพุ่งและรถแรงและแรงจริง200 230 240เบรกกันเลยผ่อนกันเลย ผ่อนกันเลยน่ากลัวทางนี้ก็กลัวเลย ดู260แล้วดู280โอ้โห คมกิ๊บ ดู ถึง300ป่ะเนี่ยถึงว่า แค่310กว่าเลยเหรอ ดู โหเฮียแรงจัด โหแรงเกินอ่ะ ไป ก็ประมาณนี้เนาะเดี๋ยวเปิดกล่องจูนใหม่ดูเลยไปดู นี่นะครับทุกคนสูตรที่ผมใช้จูน R32 เนาะของจ่องจูนใหม่ก็ประมาณนี้เลยจ่องจูนใหม่จ่องจูนใหม่ จริงผมอยากลดค่าไอเบรกมือนี่มากเลยเดี๋ยวลดแม่งลงอีกอะมันเยอะไปอะ ก็ประมาณนี้ครับคนดูก็เจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับซีบ๊ายบายค่ะบ๊ายบายครับ บ๊ายบายไปแล้วครับคนดูขอบคุณมากครับที่เข้ามาดูกันบ๊ายบาย